ว่าเป็นแมวกัดกันวะ ผมไปสกลนคร หลวงปู่หลวงปู่ห้อยนี่แหละนั่งสวดมนต์อยู่ข้างๆผมสวดไปในรถเด้อ ที่แรกเราก็สวดใช่นะ เสียงเราก็หน่อยโยพี่นั่นนี่นี่ว่าโทษนั่น พอไปได้จักข้าวนึง ผมนอนอยู่ผมก็หันมาเอ้า หัวแมวทางไหนเนาะขึ้นรถมันนำ ว่ามันแมวกัดกัด หันไปเบิ่งข้างๆมันปู่สวดมนต์แต่ว่าตาบ่มึนเลย แต่หากสวดอยู่ แต่เอาโทรศัพท์มาถ่ายไว้โอ้ยปู่มันจะเป็นตะขังแต่เนาะมันยามตื่นแล้วปู่มาเบิ่งปู่สวดมนต์ปู่ฮะผมสวดแนวเนี่ยบ่แล้ววะ โอ้ยขังละปู่ไอ้วะ โอ้ก็สวดได้อยู่ แต่มันต่อขาหมูล่มเซ้ยนี่แล้ว สวดไปทางหน้าแล้วสวดไปทางหลังแล้วสวดลัดเครื่องลัดกลางไปตัวทีบตัวแดนนี่อย่างมันหลับบ่ นะ ตื่นแล้วบ่เนี่ยโอ้ครับวันนี้ว่าท่านตื่นอยู่กับเมื่อโมเคยได้เนี่ย อันนี้บอกให้ตื่นเนี่ยนี่ เอ้าพวกเราก็ทำหน้าที่กัน ธรรมดา มันก็เป็นแบบอะไรที่มีสีสันเนี่ย บางทีมันก็เป็นเรื่องให้เราได้เห็นได้เบิ่งได้คิดพิจารณาโอ้ให้มันเป็นธรรมะจังซี่บ่ แต่ยังไงก็แล้วแต่ละ ก็ขอให้เราอยู่ได้ ถึงสินั่งหลับปานใดบ่สึกก็ยังดีอยู่เด้ แม่นบ่ พระเจ้าว่าโอ้ยคือนั่งหลับคักนั่งหลับแน่แท้โอ้ยผมบ่อยู่ดอกอาจารย์ผมสึกแล้วเป็นหยังผมนั่งหลับ อ่าผมคือสิบ่อยู่แล้วล่ะผมสิสึกแล้วล่ะ ก็บ่เป็นหยังก็อยู่มา นั่งหลับก็ดูได้ มีปัญหาแต่ปู่เป่าเรายังไปเดินธุดงค์เบิด ถึงแม้ว่าสิเฒ่าอายุแปดสิบกว่าปี จะยังไงก็แล้วแต่ละ พวกเราเนี่ยมัน มีใจรักในธรรม มีใจรักในบุญมีใจรักในธรรม ถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่สมบูรณ์ ชีวิตคนเราเนี่ยจะให้มันสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้หายากอยู่เลย แต่เราจะพอใจในสิ่งที่เรามี หรือว่าดีใจในสิ่งที่เราเป็น พอใจ เราก็พอใจทำบุญก็พอใจไม่ใหญ่ก็ดีใจในการทำบุญ ถึงสิมีหน่อยก็ดีใจ ทำบุญนะเพิ่นเทื่อละเศร้า ดีใจกูได้ทำบุญแล้วมื้อนี้ วันนี้ใครยังไม่ได้ทำบุญบ้าง ก็ทำซะเด้อ ทำหน่อยก็เป็นบุญทำหลายก็เป็นบุญ บ่ได้ทำโดยเงินโดยทองก็ เราก็ทำด้วยการเนี่ยรักษาศีล ทำด้วยการทำงาน ทำความสะอาดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ หรือว่าทำด้วยการแบบ ภาวนาอย่างเงี้ย เจริญสติเจริญสมาธิ ชีวิตที่โชคดีนะคือชีวิตที่ได้ทำดี คนเราบอก ชีวิตเราเนี่ยโอ้ยมันไม่มีโชคไม่มีลาภชีวิตเราเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบ เหมือนกับ โชคดีร่ำรวยมั่งมีอะไรต่างๆ คนที่ร่ำรวยนะมั่งมีนะยังไม่โชคดีเท่าเราเลยบางคนนะเอ้าเป็นอย่าง เขามาสิริอยู่เดี๋ยวเศร้า จะละเมอตื่นขึ้นโอ้ยจากอันใดเป็นอันใดวุ่นวาย จักสิขาจักสิขายจักสิด่าลูกน้อง จักสิเครียดให้พี่ให้น้องจักสิเว้าผู้นั้นผู้นี้จังซั่นจังซี่ ชีวิตบางทีมันอยู่กับความวุ่นวาย เสียมาทำบุญเสียมาใส่บาตรเสียมาสวดมนต์มานั่งสมาธิมาฟังเทศน์คือเฮานี่ บางคนเขาเฮ็ดบ่ได้ดอก ถ้าว่าสิ่งที่เขาได้เขาทำน่ะบางทีเขาก็ไม่ได้ใช้หรอกบางเทื่อก็บ่ได้กินซ้ำมันเป็นหยัง มันกินบ่ได้ บางทีก็ไม่ได้ใช้หรอกเป็นหยังมันใช้บ่ได้ บางทีก็ตายไปก็เอาไปไม่ได้อีก ทั้งที่เหนื่อยก็เหนื่อยลำบากก็ลำบาก ชีวิตก็แบบวุ่นวาย รวยกว่าเราอีกมีเกียรติมียศกว่าเราอีก แต่ก็อยู่กับความทุกข์อยู่กับปัญหาอยู่กับอะไรที่แบบ จิตใจมันไม่ได้มีความสุขโปร่งโล่งเบาสบายอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับความดี อาจจะมีอยู่แต่บางทีมันดีแบบ ไม่ได้ดีให้เราแบบมีความสุขดีแบบมีปัญหาดีแบบถูกเขานินทา ดีแบบนั้นแหละ ดีแบบร้อนรนแข่งขันแข่งแย่ง แข่งดีกันเอาดีไปฟาดฟันกันเอาดีชนะกัน รวยก็เหมือนกัน ไม่ได้รวยเพื่อว่าให้ตนเองมีอยู่มีกินมีใช้ธรรมดาเอาความรวยไปเบียดเบียนกันเอาความมั่งมีไปแบบ สร้างเหตุแห่งการที่จะไปแบ่งแยกคดโกง อะไรต่างๆที่มันเป็นเหตุที่จะนำไปสู่ความทุกข์ที่ไม่ ไม่สามารถทำให้เกิดความรู้สึกที่มีความสุขแบบยั่งยืนเยือกเย็น อันนี้เราก็อย่าไปอิจฉาเขาเนี่ย บางทีมันก็มีอยู่เนาะโอ้ยเขาคือรวยแท้เขาคือมีแท้ แต่พวกเรานี่มีความสุขนี่ สุขนั่งต่อไปหอดเที่ยงยันไม่อยู่ยัง มันสุข มันร้อน โอ้จากจะมาเทศตากแดดให้กูฟังแล้วกูก็สิใหม่พอแห้งแล้ว กูก็สิสุกพอแห้งแล้วปฏิว่า อันนี้ไม่มีปัญหาหรอกพวกเรามันเคยลำบากมาแล้ว ไอ้เคยลำบากมาแล้วเนี่ยมันก็เลยสบายอย่างนี้แหละใหญ่ อืม เมื่อสบายแล้วลำบากมาแล้วก็ยังลำบากคือเก่าอยู่พุ่นล่ะ ให้กูย่างตากแดดให้กูนั่งตากแดดก็ให้กูอยู่ อ่าเฉพาะกูไปธุดงค์ไปธรรมญาตแต่นะครับธรรมญาตแต่ ธรรมญาตา ว่าธรรมญาตแต่ ยามกลับมาวัดแล้วให้กูมานั่งตากแดดอยู่ศาลาก็มีนะ ให้กูมานั่งตากแดดจักใบไม้ใบหยังละมาจักวันเหนียวเนาะจักใบอันไหนต่ออันไหนโอ้ย นี่ก็สิบโมงกว่าละสิบเอ็ดโมงแล้วอาจารย์ก็สิมาเทศน์หยังซุมื้อมันก็คือยังบ่สวยปานนี้ มื้อนี้ก็สิมาสวยเฮ็ดหยังอีกจักหน่อยก็สิบิณฑบาต เสพักตั้งแต่เที่ยงจนฮอดพุ่นหกโมงแลง ไปเลย นอน นอนนอนคักๆเออ กินข้าวแล้วบ่ต้องเฮ็ดหยังไปนอนโลด กะละมังก็บ่ต้องล้าง หมากับแมวมันจัดการโลด นี่ที่เอาไปใช้กับเอาโลดกะละมังกูกูสละแล้วว่าซั่น พูดหกโมงแลงยังตื่นเทื่อเดียว เออ ถ้าว่าสวดมนต์แล้วฟังเทศน์แล้วนอนมันตั้งแต่สี่ทุ่มจนฮอดพุ่นตีสองพุ่น สินอนอีกส่ำใดอยู่ไปอย่างนี้แหละอืมอีกจักหน่อยพระอาจารย์ไป อินเดียเนี่ยไม่ใหญ่แห่งสีสบายแห้งบัด อืมพระอาจารย์ไปอินเดียวันที่เก้าน่ะสนุกสิผิดกันจิบัดนี้ กูขังแขนมาดนละมึง อาจารย์บ่อยู่นี่ละ เทศก็บ่อยู่คนประเทศกูฟังแล้วบัดนี้ ฮอดอินเดียอาจารย์ไปอินเดียยี่สิบมื้อกูนี่กูสิสบายแล้ว กูสิฟ้อนอ้อมวัดซะบ่วะ เออสื่อบ่แม่น เอารถแห่มาล่ะพากันย่างอ้อมวัด เป็นอย่างดีใจ อาจารย์ไปแล้วกูจะบ่ได้ฟังเทศน์เอาจังซั่นบ่ ยามอยู่ก็ฟังเถอะแล้วน้อยใหญ่สิจังได๋เดี๋ยวจ้อยบ่อยู่แล้วไปแล้วนี่ ซุมแม่ใหญ่ก็สบาย สิเป็นกรรมเป็นเวรหรือเมื่อยลำบากเนี่ยก็ซุ่มพระซุ่ม ฟังอยู่นี่แล้วก็จะไปฟังต่ออีก ไปอินเดียอีกก็จะว่าอีก อันนี้มันเป็นหน้าที่ของเรา ถ้าเรามีความรู้สึกว่าโอ้ยกูม่วนเว้ยกูมีความสุขเว้ยแต่ละมื้อได้ใส่บาตรแต่ละมื้อได้ทำบุญ มีหน่อยก็ทำหน่อย เห็นพี่เห็นน้องนะพี่น้องมาจากเมืองสวรรค์เพิ่น มาจากคำม่วนก็มี มาทำบุญจังซี่พูนมาแต่ประเทศลาวพุ่น อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ให้เราได้เห็นว่าความศรัทธาเนี่ยมัน มันสามารถที่จะ ไปได้ ความศรัทธานี่สามารถที่จะทำได้ทนได้ เอามาคิดเหรอ หาใดที่มัน ให้ความรู้สึกเขามันดีๆให้มันมีความสุขนะยายเนาะ โอ้ยไปบิณฑบาตก็ม่วนไว้มื้อนี้ก็ได้ ญาติโยมก็หลายใส่บาตรก็โอ้ยจะได้ตอนใด เต็มยามกลับมา มีอยู่บ่ มันมีแน่อยู่ก็บ่จักหรอก ที่จริงก็ไม่มีหรอกอาจารย์ก็พูดเล่นเฉยๆหรอก โดยส่วนมากท่านก็ ไม่ได้ไปติดยึดเรื่องอย่างนั้นหรอกเพราะว่าเรามาเพื่อปฏิบัติ เรามาเพื่อขัดเพื่อเกลา มาเพื่อฝึกหัดตนเองบางสั่นบางเสานี่ก็ปั่นข้าวจีไปเบิดไปสี่สูง ที่จริงผมว่าฉันสายๆเนี่ยมันพอดีอยู่เลยนี่ มันย่อยเหมือนพอดี เห็นบ่ อืมไม่ว่าจะพระคุณเจ้าเดี๋ยวผมก็คือกันเนี่ย เขาจี้สองก้อนเขาล้ามสองก้อน เขาล้ามในแห้งแน่นอิงติ่ง ปาดว่ะ ที่มาสันอีกมันหมดแน่นครับบอก อันนี้ก็ฉลองศรัทธาให้โยมโยมก็มาไกลมาทำให้ อยากได้บุญกับพระ จักสิว่าหย่อนเฮาหิวกับบ่จักล่ะโยมก็ได้บุญเฮาก็ได้ฉัน โอ้ ไปอินเดียมีคนนำไปกี่เขากี่ เผาบังคลามให้ฉันบ่วะ อ่าไปฮอดอินเดียนี่ มันคือบ้านเฮาเด้ แต่ก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ไปไหนเราก็ฉันอะไรของโยมของใครที่เข้าไปแล้วนะ อ้าว ให้เราได้มีความสุขเด้อ ความสุขกับบุญ ความสุขกับ การทำหน้าที่ ฟังเทศน์ก็มีความสุขม่วนไป ม่วนเด้ ม่วนบ่ม่วนแล้วเนี่ย เทศน้ำตาแตกน้ำตาแตก คุณยายเอ้ย อีกสักหน่อยก็จะไปบิณฑบาตตักอาหารตอนนั้นก็สันม่วนนะบัดนี้ แซ่บนั่นบ่ ไม่ได้ว่าอะไรมากหรอกขอให้เราอยู่ได้ อยู่เป็นพระได้ ย่ามมันดีย่ามมันมีคุณมีค่าย่ามมันตั้งใจภาวนาก็สิบ่มีอยู่บ่ ก็สิมีอยู่ตัวเนาะ ย่ามมันเดินจงกรมเบาแวงแวงโอ้ยบ่ได้เป็นกูสิหอได้จะเป็นกู มีสมาธิบ่จะเป็นกูปล่อยวางบ่หรือกูบรรลุธรรมบ่ บ่แน่เด้ แต่อย่าเบาแห้งอะไรแล้วแล่นโผล่เพเวขึ้นต้นไม้ขึ้นหลังคา เบาแห้งหอลงมาปึ้ม ตัวนั้นมันก็สิไปทางเพิ่นได้น่ะ เอาแค่นี้แหละ ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย สงสารก็สงสารอยู่ จักสิว่าจังใด แต่เราก็ถือว่ามาฝึกตน เราก็มาทำหน้าที่ของเรา ฝากไว้ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ละ ให้เรามีทัศนคติ หรือว่าพยายามมองในด้านบวก มองในด้านดี มองยังไงให้มันมีความสุข ชีวิตเรามันทุกข์มาเยอะแล้ว ชีวิตเรามันเหนื่อยมาเยอะแล้ว เวลาเราทำความดีก็จะสิเห็นมันเมื่อยตืมกันไปอีก เวลาที่เราทำอะไรที่มีคุณค่าก็จะสิเมื่อย ซ้ำเติมตอกย้ำจิตใจเจ้าของให้มันทุกข์ไปอีก แทนที่เราจะมีความสุขกับการทำบุญ มีความสุขมีคุณค่ากับการปฏิบัติ หรือว่าทำให้ตนเองปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่น ความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์ในจิตในใจ มาปฏิบัติมันนั่งหนาเข่งอึ่งตึง ทำความดีก็ยังสิมันหนางออีกอยู่ จะเป็นกูหมดเงินหลายจะเป็นกูหมดแล้วจะเป็นกูบ่มั่ง เมื่อยกู ถ้าเด็กกูเฮ็ดบุญถ้าเด็กกูเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จะเป็นกูเมื่อยแห้ง เฮ็ดบุญได้นั่น มาเมื่อยมาจมในใจ พาปฏิบัติพาทำความดีฟังเทศน์เทศน์ดนที่มันจะมาเทศน์คักนั่งตากแดดก็แห้งกูไปไงก็แห้ง ฮ้อนก็ฮ้อนเฮ้ยมาเทศน์กูฟังอยู่ กูเมื่อยอยู่แห้ง เทศน์มันดี แทนที่โอ้ย ร้อนกายแต่ไม่ร้อนใจถึงแม้ว่าจะหวีแวบแวบ ก็มีความรู้สึกดีอยู่โอ้ยฟังเทศน์จะมัน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเด้อ ทำดีก็ให้มันมีความรู้สึกดี ฟังเทศน์นี่ อยู่เนี่ยเว้ย ยายเอ้ยน่าสงสารเอ้าตอนนี้ละกลัวสิน่าสงสารไปกว่านี้ ขอความเจริญ งอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในศาสนาจงบังเกิดมีแก่เราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ